จ้าเต็มหมด สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้เราอยู่เชียงคานนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวเชียงคาน เดี๋ยวจะกลับหน้า โทรศัพท์ให้ดู แป๊บหนึ่ง บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพาเด็กน้อยมาซื้อ
ยังเหรอพี่น้องคือรูปเซงกัน อ๋อนี่เหรอที่หนูเป็นพวงกุญแจเหรอ
อันนี้เหรอ
น้องอยากได้ผีตาโขน
อันไหนแบบไหน
ใช่อันนี้ก็อันที่ใส่ได้
แต่พี่เอาบานอก
เนาะ คือเอายังสั่นนะ
บานอก
ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลย ของเล่นของเด็กๆ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ
หมดเลยเงินน่ะ ไม่เธอก็ดูอันนี้ก็ได้เนี่ยเป็นแจกัน
อะไร
กุญแจ
ก็ตลก ไปเลยพอถามพี่เขาบอกร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
นั่นไงไปดูจากอันนั้นก่อน
ตังค์ไม่พอ
ไปดูจากตรงนั้นก่อนก็ได้น่ะ
ไปดูเท่าที่ตังค์หนูพอ
ตังเธอมีไหม
มีหนึ่งร้อยอยู่
เขามีตังค์เยอะ
อันนี้สิบบาท
ก็ตลกเลย
อันนี้สิบบาท
นี่ไงหนูเลือกจากตรงนี้ก็ได้น้องคินเนี่ย คินดูจากตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าอยาก
อันนี้คือสิ่งที่เราบ่งบอกว่าเรามาถึงเชียงคานแล้วนะคะ นี่ หน้ากากผีตาโขน
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอาไปเดินดูก่อน
โอ้อันนี้แม่อยากได้อันนี้อ่ะลูก
แต่หนูมีเต็มเลยอันนี้
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อะไร
นี่นะคะ เราถึงแล้ว สุเนตรา
นั่นเคยมาถ่าย
เตี้ยน
สุเนตรา
เตี้ยนไหม
นี่คะ เรากำลังมาถึงนี่ ตำนาน ตำนานของเชียงคาน พี่เตย นี่ไง สุเนตรา
อันนี้ไงเต้ยเอ้า
นี่ไงเต็มแล้ว
เนี่ยตรงนี้อ่ะเต็ม
และก็นี่อีกหนึ่งไฮไลท์ของ เชียงคาน ไม่รู้ว่าจะลืมไหม กินแล้วเราจะลืมไหม อ่า ส้มตำลืมผัวนะคะ นี่ร้านจะอยู่ตรงนี้ ถนนศรีเชียงคานซอยสิบสามนะคะ นี่ ของแท้เลย บรรยากาศตอนนี้ นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ เราพอมีเวลา เดินเลาะรอบเชียงคานนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ถนนศรีเชียงคาน วันนี้เราเดินตั้งแต่ซอยหนึ่ง ถึงซอยสิบสาม กินเยอะไปหมดไอติมบาหยัน
สี่สิบบาท
บ้านพักแล้วก็เต็มหมดแล้วโดยเฉพาะบ้านนี่ไม่ใช่บ้านหรอกเฮือนยายบัพพานะคะเผื่อพี่ๆว่างจะได้แวะมาเช็คอิน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้นิดนึง เต็มแล้วเฮือนยายบัพพา ก็เป็นแบบนี้นะคะอ่ะเข้าไปเด็กๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ให้พี่
มาสองสามรอบก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ไม่รู้ทำไม
ซื้ออย่างเดียว ย่าได้แล้ว
ย่าได้
ย่าได้เสื้อ
นี่เรามาซื้อยำนะคะ
ติดเอาน้ำจิ้มให้ลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ ใส่นิดเดียว เพราะว่ากลัวน้องทาน